กัดโดนนะครับ <laughs> ถ้าโดนวัดไม่ติด ครับสวัสดีสมาชิกช่อง YouTube TK Channel Thailand ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม TK Fishing ก็จะพามาทำกบกระโดดจากรองเท้าแตะนะครับ ก็ผมทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็กดผ่านได้เลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแล้วมาด่าผมนะครับ ถ้าไม่ชอบกดผ่านเลยนะครับผมไม่ต้องด่านะครับ ผมไม่ด่ากลับนะครับ ผมบล็อกอย่างเดียวนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับผม
ตัวนี้ก็คือกบกระโดดรองเท้าแตะนะครับ ที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ฝังตะกั่วไว้ใต้ท้องนะครับ ตะกั่วเป็นตะกั่ว1 กรัมนะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้เป็นตะกั่ว 0.8 นะครับ ตัวนี้คือตัวที่เอาไป test ให้ดูนะครับ action นี่สับหนักมากๆนะครับผม อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือรองเท้าแตะของเรานั่นเองนะครับ วิธีการทำก็คือให้เราวัดนะครับ 2.5 เซนนะครับ วัด 2.5 เซนแล้วเราก็ตัดออกมานะครับผม ตัดเข้าไปให้เป็นทรงลักษณะตัว V นะครับ นี่นะตัดแบบนี้นะครับ ตัดให้เป็นลักษณะตัว V นะ ความยาวก็สักประมาณ 3.54 เซนประมาณนี้นะครับ ตัดเผื่อๆไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็วัดความยาวอยู่ที่3เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ วัดความยาว3เซนติเมตรแล้วเราก็ตัดออกมานะครับ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางนะครับ ผมจึงทำให้มันหนาขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับผม โดยการเสริมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราวัดจากใต้คางนะครับ มาตรงใต้ท้องนะครับ ตรงกลาง 1.5 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ 1.5 เซนติเมตรแล้วเราก็ mark จากนั้นเราก็นำไปตัดนะครับ ให้เป็นทรงแบบ 45 องศานะครับ หลังจากเราตัดออกมาเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ตัดทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยตัดให้มันแบบบางๆหน่อยนะครับ อย่าให้มันหนานะครับ ตัดไปตรงเหลี่ยม 1.5 เซนอันแรกนะครับ นี่นะให้เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะให้มันเป็นฉาก 45 องศาลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราทำการตัดทางด้านหน้านะครับ จากเหลี่ยมทางด้านล่างเลยนะครับ ตัดให้เป็นตัว V นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ให้เป็นลักษณะตัว V หัวแหลมนะครับ นี่นะมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะครับผม หลังจากที่เราทำการตัดออกมาได้เป็นหน้าตาแบบนี้แล้วให้เราทำการตัดทางด้านท้ายเป็นลักษณะเหมือนทางด้านหัวนะครับประมาณ5มิลนะครับ ทางด้านท้ายนี่ตัดให้เหลืออยู่ประมาณ5มิลนะครับจุดกึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วนะครับทีนี้ แล้วเราก็นำเข็มกลัดมานะครับจากนั้นเราทำการนำเข็มกลัดเนี่ยดัดให้เป็นแบบลักษณะตรงๆเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการดัดเข็มกลัดจนตรงเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับให้เราทำการบิดห่วงบิดทำห่วง ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ทางด้านไหนก็ได้นะครับเอาไว้เสียบตัว รองเท้าของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเสียบตรงจุดกึ่งกลางนะครับ เน้นตรงจุดกึ่งกลางเลยนะครับตัวนี้ ให้ทะลุออกทางด้านหลังนะครับ หลังจากที่เราแทงทะลุทางด้านหลังแล้วก็ให้ตัวเกลียวของเหล็กนะครับฝังเข้าไปใน รองเท้าฟองน้ำได้เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะจากนั้นเราก็ทำการ ทำห่วงทางด้านท้ายนะครับ โดยบิดให้เหล็กมาพันตรงแกนกลางทางด้านท้ายนะครับเพื่อความแข็งแรงหนาแน่นนะครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม หลังจากเราทำการบิดทำห่วงแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาคีม ตัดไปตัดตรงส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งนะครับแล้วก็ นำคีมอีกตัวหนึ่งมาทำการ บีบให้เรียบเนียนนะครับจะได้ไม่ทิ่มมือเราด้วยนะครับผม หลังจากเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้แล้วทีนี้เราก็ มาดูตรงจุดกึ่งกลางนะครับกลางลำตัวเลยนะครับตรงจุดที่ผมชี้นี้นะฮะ คือให้เราทำการผ่าแล้วเราก็ฝังตะกั่วเข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่ฝังเนี่ยมันจะสับไม่หนักนะครับมันสับไหมมันสับแต่ไม่หนักนะครับ ตะกั่วที่เราจะใช้ก็จะมี 0.8 กรัมแล้วก็ 1 กรัมนะครับ 0.8 ก็สับหนักนะครับ1 กรัมก็สับหนักเหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะครับตัวนี้ผมก็จะใส่เป็น 1 กรัมไว้นะครับส่วนตัวนี้เป็น 0.8 นะครับที่ผมทำเอาไปทดลองให้ดูนะครับท้ายคลิปนะครับกับช่วงหัวคลิปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการใส่ผู้ยางนะครับ วิธีการใส่ผู้ยางจริงๆก็คงไม่ต้องสอนแล้วนะครับเพราะว่ามีคนสอนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะผมก็จะขอทำการตัดวิธีการมัดผู้ยางแล้วก็ฉีกผู้ยางออกไปเลยนะครับก็จะเห็นตอนที่มันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วให้เราทำการตัดผู้ยางนะครับทางด้านหน้าให้สั้นกว่าทางด้านหลังนะครับ ใครจะฝังตะกั่วเนี่ยก็ฝังตรงกลางนะครับตรงช่วงกลางๆนะครับนี่นะ ผู้ยางให้สั้นกว่าด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกตัวผมจะใส่ด้านหน้าให้สั้นกว่าด้านหลังเพื่อเวลามัน ตกน้ำเนี่ยมันจะได้ไม่ไปติดผู้ยางนะครับมันจะได้สับหนักๆได้นะครับผม นี่นะ เสร็จทีนี้เดี๋ยวเราไปชม action กันดีกว่านะครับ ว่า มันจะสับหนักแค่ไหน แล้วก็จะ โหดแค่ไหนนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าทำง่ายนะครับทำง่ายมากๆเลย แล้วก็ action สับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ สับหนักสับดีนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่มีเวลาที่จะออกไปหาล่าปลาให้เพื่อนๆนาๆได้รับชมนะครับ ไอตัวที่กัดก็วัดไม่ติดนะครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนาๆนะครับ น้องๆนักตกปลาทั้งหลายนะครับ ที่ไม่มีเงินไม่มีงบนะครับ ก็ลองทำตกกันเล่นๆสนุกๆได้นะครับ เอาจริงมันก็กัดนะครับ ถ้ามันมีตัวนะครับผมก็ไม่ต้องเสียเงินเสียสตางค์มากมายเพื่อไปซื้อเหยื่อมานะครับ คลิปนี้ผมก็ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ หากใครไม่ชอบใครไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไปเลยนะครับ มาไม่ต้องมาเม้นไม่ต้องคอมเมนต์ด่าผมนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจที่จะบล็อกพวก น้าๆนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับ ผมสอนเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หากใครมีเงินซื้อก็ซื้อแต่น้องๆบางท่านอาจจะไม่มีเงินซื้อแบบพวกน้าๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจน้องๆเขาด้วยนะครับผมก็มาสอน แล้วก็ถ้ามีเวลาผมก็จะเอาออกไปหาล่าปลาให้นะครับ แต่ว่าขอให้โควิดมันเซาก่อนนะครับ คือให้มันเบากว่านี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะหาคลิปมาให้ได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับผม หากเพื่อนๆนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมารับชมกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆนะได้รับชมกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม